เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้ตรงกับวันที่สี่ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้อาตมาภาพพาญาติโยมมาเอาบุญปลูกต้นไม้ ที่วัดโปรดเกตเชษฐารามน้ำตกเนงการา บรรยากาศที่ญาติโยมชมอยู่ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ ที่พระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระครูธีรธรรมหรือว่า หลวงพ่อพระครูปราโมทย์นะเจ้าอาวาสวัดดอย เทพนิมิตรตำบลป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ท่าน เมตตาเป็นประธาน ปลูกต้นไม้เป็นที่ระลึก ในโอกาสที่ท่านมาเยี่ยมเรา นี่ท่าน เมตตาไป เลือกพันไม้ต้นไม้ของท่านเองนะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง วันนี้คณะสงฆ์ญาติโยมวัดโปรดเกตก็เลย เก็บวิดีโอไว้เป็นที่ระลึกในโอกาสที่ท่านมาเยี่ยมเรา ท่านเมตตา มาก เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวเพราะว่าท่าน มาอยู่กับเราถึงหนึ่งเดือนเต็ม มาท่านมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ขออภัยยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม ที่ผ่านมา เสร็จแล้วท่านก็เลยมีไอเดียว่าอยากจะปลูกต้นไม้เป็นที่ระลึกในโอกาสที่ได้มา อยู่ร่วมกันหนึ่งเดือนก็ถือว่าเป็น ความคิดที่ดีที่ ท่านต้องการอยากจะให้วัดเรานั้นมีต้นไม้ เป็นที่ร่มรื่นเป็นที่ให้ดอกให้ผลนะ ท่านบอกว่า มันมาจากพระไตรปิฎกนะอานิสงส์การปลูกต้นไม้มาจากวนโรปสูตรวนโรปสูตรซึ่งก็เป็นสูตรที่เทวดาถาม พระพุทธเจ้าว่า ชนกลุ่มใด ที่มีความสุข หรือว่าได้อานิสงส์ของการทำความดีทั้งกลางวันกลางคืน พระพุทธเจ้าพระองค์ก็เลยตอบว่า นะมาจาก ชนกลุ่มใดก็ตามที่มีการปลูกต้นไม้ขุดน้ำบ่อก่อศาลา สร้างพระเจดีย์ ชนเหล่านี้ ก็จะได้มีก็จะมีความสุขมีอานิสงส์ มีบุญมีกุศล นะวันนี้เราก็เลยได้ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อพระครู ธีรธรรมหรือว่าหลวงพ่อพระครูปราโมทย์ด้วยและอานิสงส์ที่เราจะได้ก็จะได้บุญ ทั้งกลางวันกลางคืนนะก็เป็นพระสูตรที่มารองรับกิจกรรมของเราในวันนี้ หลวงพ่อพระเดชพระคุณ พระครูสุธี พระครูธีรธรรม ท่านเป็น ถึงประธานโครงการจาริกธรรมที่จังหวัดเชียงราย ปกติแล้วท่านก็จะเดิน จาริกธรรมจาริกบุญที่อินเดียเป็นประจำแต่วันนี้ครั้งนี้ ในปีนี้ท่านมาจาริกบุญมาจาริกธรรม ที่อเมริกาว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอาตมาก็เลยนำบุญของท่านมาฝากญาติโยมด้วยนะญาติโยมนะ ก็บันทึกวิดีโอนี้ไว้เป็นที่ระลึกกับถึงท่าน ระลึกถึงท่านอยู่เสมอ เมื่อไรก็ตามที่ท่านมา เราก็จะเห็นท่านในโอกาสต่อไปเนาะ เพราะว่าเมื่อเราท่านได้ปลูกต้นไม้แล้ว ท่านก็คงจะมาเยี่ยมต้นไม้ท่าน